ปตท.รายงานผลประกอบการของกลุ่มปตท.มาจากการดำเนินธุรกิจการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงบริษัทลูกที่ปตท.ถือหุ้นทางตรงกว่า สามสิบ บริษัท ซึ่งมีกำไรจากธุรกิจน้ำมันเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปตท.มีกำไรสุทธิจำนวน หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท หรือคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย นำส่งเงินเข้ารัฐกว่า แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท และช่วยเหลือสังคมต่อเนื่องโดยเดินหน้าโครงการลมหายใจเดียวกัน แบ่งเบาภาระภาครัฐจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ร่วมจัดตั้งหน่วยวัคซีนเคลื่อนที่เชิงรุก รวมทั้งหน่วยคัดกรองโควิด สิบเก้า และโรงพยาบาลสนามครบวงจร รวมประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังดำเนินกิจการเพื่อสังคมในทุกมิติต่อเนื่อง อาทิ โครงการ Restart Thailand จ้างนักศึกษาจบใหม่และผู้ว่างงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สองหมื่นห้าพัน อัตรา และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองหมื่นสามพัน อัตราโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม ยกระดับการเกษตรควบคู่กับพัฒนาสินค้าชุมชน และช่องทางผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม โครงการพัฒนาศึกษาเยาวชน พี ที ที Group School Model พัฒนาทักษะเยาวชน เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และสนับสนุนงบประมาณแก่ เควิส และ วิสเทค ต่อเนื่อง โครงการร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเพื่อผู้ด้อยโอกาส เพื่อสร้างโอกาสให้กับกลุ่มผู้พิการทางการได้ยิน ผู้บกพร่องทางการเรียนรู้ ผู้สูงวัย และผู้พิการ ทหารผ่านศึกและครอบครัวการจัดหากาแฟชุมชน โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง อีกทั้งยังช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆทั่วประเทศอีกด้วย